BYD Tang รถยนต์ไฟฟ้า 7 ที่นั่งค่ายแรกที่มาไทยโหดจัดสามารถวิ่งไกลได้ถึง 730 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ใช่แล้วครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดแล้วครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 7 ที่นั่งค่ายแรกที่จะมาไทยเลยครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นค่ายไหนที่มี 7 ที่นั่งที่จะมาไทยที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามช่องของผมไว้นะครับ ก็น่าจะทราบข่าวดีเกี่ยวกับ BYD เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะ BYD เริ่มทำการตลาดในบ้านเราปีนี้แล้ว และก็จะมีการเปิดตัวมากถึง 5 รุ่นเลยครับ และตัวนี้เป็น 1 ใน 5 รุ่นนั้นครับ ก็คือ byd Tang คันนี้เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนด้วยนะครับ ของปี 2022 วันนี้ก็เลยมีรายละเอียดของรุ่นนี้มาบอกเพื่อนๆครับ เขาเพิ่งเปิดตัวในจีนวันที่ 1 เมษายน 2022 นี้เอง เขามีชื่อการออกแบบด้วยนะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า Dragon Face แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากถึง 108.8 กิโลวัตต์อาวและสามารถวิ่งได้ไกลถึง 730 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น CLTC ครับ หลายคนก็คงไม่ค่อยได้ยินไอตัว CLTC เนาะ มันก็คือมาตรฐานของจีนที่มันดีกว่าเจ้าตัว NEDC และก็ใกล้เคียงกับ WLTP ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่เกือบจะใกล้เคียงการใช้งานจริงแล้วครับ หน้าตาของเขาสวยงามมากๆ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งขนาดใหญ่เอาเรื่องเลยครับ จากชื่อการออกแบบก็เป็น Dragon Face น่าจะอยากสื่อความเป็นมังกรเอามาใส่ในด้านหน้าของรุ่นนี้แน่เลยครับ มี Daytime Running Light รูปตัว C มากถึง 3 อันเลย กันชนด้านหน้ารวมถึงช่องลมต่างๆ เวลารวมกันแล้วนะครับ ดูลงตัวดีนะครับในด้านหน้า แต่ก็อาจจะดูขนาดใหญ่แต่ก็แน่ละ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งเลยก็ต้องใหญ่แน่นอนครับ ด้านท้ายไฟหลังก็เป็น Full LED 2 เส้นยาวทั้งแถบด้วยครับ ไฟทับทิมก็จะอยู่ด้านล่าง ซ้ายและขวา ดูรวมๆแล้วก็ลงตัวมากๆเช่นกันครับ ในส่วนของด้านข้างก็ดูดี ล้ออลลอยได้ขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้วกันเลยครับ มิติตัวถังคันนี้ความยาวอยู่ที่ 4,900 มิลลิเมตรเลย กว้าง 1,950 มิลลิเมตร และสูง 1,725 มิลลิเมตรครับ ก่อนที่จะไปดูภายในผมขอบอกราคาที่เปิดตัวในจีนก่อนดีกว่าครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ 280,000 ถึง 350,000 หยวน หรือประมาณ 1.47 ล้านจนถึง 1.84 ล้านบาทครับ ราคาถือว่าดีมากๆเหมือนกันนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 7 ที่นั่ง แล้วก็สเปคไม่ธรรมดาด้วย นอกจากตัวนี้จะวิ่งได้ 730 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็ยังมีรุ่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังมากถึง 517 แรงม้าเลยครับ ตัวนี้จะวิ่งได้ 635 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็มีรุ่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัววิ่งได้ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จให้เลือกอีกด้วย สุดยอดไปเลยไหมครับสำหรับราคาแล้วก็สเปคของเขา ในส่วนของภายในก็ไม่แพ้กันเท่าไหร่นะ คอนโซลกลางของ Tang EV 2022 มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่มากถึง 15.6 นิ้ว พร้อมกับโปรเซสเซอร์ 8 core เลย แผงหน้าปัดก็เป็นแบบใหม่ด้วย เป็นแบบดิจิตอล full เลยครับ ระบบเชื่อมต่อเครือข่ายอัจฉริยะที่เป็น DiLink 4.0 รองรับ 5G แล้วด้วย และระบบขับขี่อัตโนมัติ ถ้าดูจากรูปหน้าจอตรงกลางครับ ดูเหมือนว่าจะสามารถปรับจากแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้อีกด้วย อันนี้ก็ดูไฮโซดีนะครับ ที่นั่งแถวที่ 2 ก็จะเป็น 2 ที่นั่ง มีที่พักแขนแยกอิสระ มองลึกลงไปแล้วก็จะแอบเห็นที่นั่งแถวที่ 3 ก็น่าจะเป็น 3 ที่นั่งนะครับ ต้องรอไปดูงานจริงว่า 3 ที่นั่งจะนั่งได้ดีหรือเปล่าในด้านท้ายสุดครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว BYD TANG รถยนต์ไฟฟ้า 7 ที่นั่งค่ายแรกที่จะมาไทยเลยครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารรถยนต์ไฟฟ้ามาอัปเดตเพื่อนๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ